สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่กับเจ้าคันนี้ครับ The BMW Series 7 นะครับวันนี้ผมมากับตัวที่เป็น variant เครื่องยนต์สันดาปนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าตัวใหม่นี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะทำให้มันมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับและตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่มีทั้ง BMW i7 แล้วก็ Series 7 เปิดมาในเวลาเดียวกันนะครับใช้แชสซีเดียวกันแบบนี้นะครับหน้าตาค่อนข้างที่จะคล้ายกันเลยนะครับแต่วันนี้ผมเอา 750e มาให้ดูนะครับเพราะว่าตัว i7 เนี่ยผมได้รีวิวไปแล้วนะครับ i7 xDrive 60 นะครับช่วงนั้นเป็นช่วงประชุม APEC นะครับก็เลยมาเป็นรถยนต์ Official นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบเครื่องยนต์สันดาปมาให้ดูแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาดูรอบคันนะครับดูการปรับนะครับระหว่าง i7 มาเป็น Series 7 เปลี่ยนอะไรบ้างนะครับแล้วก็ดูเทคโนโลยีที่ต้องบอกว่าออปชันเนี่ยจัดมาเต็มมากเลยครับสำหรับ Generation ใหม่ครับ BMW Series 7 ครับ เริ่มจากดีไซน์ของเจ้า Series 7 กันก่อนนะครับต้องบอกว่าด้านหน้าเนี่ยเห็นก็คือคล้ายๆกันกับ i7 นะครับแต่ในการเปลี่ยนครั้งนี้นะครับมาเป็นเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยจะเห็นว่ากระจังหน้ามีการปรับนะครับใน i7 เนี่ยจะเห็นว่ามันก็มีกระจังหน้าคล้ายๆแบบนี้นะแต่มันจะมีความปิดทึบมากกว่านะครับเพราะเป็นรถไฟฟ้านะไม่จำเป็นที่ต้องมี cooling นะครับแต่ใน Series 7 นะครับใน variant ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยนะครับมันปิดอยู่นะตอนนี้แต่ว่าเวลาเราขับไปแล้วเครื่องสตาร์ทแล้วเครื่องต้องการความเย็นเนี่ยนะครับมันจะสามารถเปิดออกมาได้นะครับเพื่อปล่อยอากาศเข้าไปให้เครื่องยนต์เย็นลงนะครับแต่เวลาไม่จำเป็นมันก็จะปิดอยู่แบบนี้ตลอดเวลานะครับเพื่อเพิ่มอากาศพลศาสตร์ทำให้รถมันดูลมมากขึ้นนะครับแน่นอนในซีรีส์ 7 ใหม่มี Iconic Glow รอบนี้อยู่แล้วนะครับรอบกระจังหน้าเลยตอนกลางคืนก็จะเห็นค่อนข้างชัดนะครับและคันนี้เป็น 750e นะครับรอบโลโก้ BMW อะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้านะเพื่อบ่งบอกว่าตัวนี้เป็นตัว Electrified นะครับอาจจะไม่ใช่ไฟฟ้าแท้แต่ก็มีไฟฟ้าบางอย่างนะครับด้านหน้าไฟหน้าดีไซน์เหมือนกันนะครับก็ให้ดีไซน์ที่เท่อยู่และด้านในเนี่ยเป็นแบบคริสตัลนะผมว่าดูสวยอยู่เหมือนกันซีรีส์ 7 ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยระหว่าง 2 รุ่นนี้นะครับซีรีส์ 7 i7 เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าล้อนะครับในซีรีส์ 7 นะครับ 750e กับ 740e จะได้ล้อแบบนี้จะไม่ได้แบบล้อขนาดใหญ่เหมือน i7 นะที่เป็นแบบ 21 22 นิ้วอะไรขนาดนั้นอันนี้เป็น 20 นิ้วธรรมดานะครับยาง Pirelli ด้วยนะครับก็เป็นไม่ได้ยางหวือหวาอะไรนะเนี่ยแล้วก็เป็นล้อสไตล์ Aero Blade นะครับแต่ว่ายางมันแก้มหนาดีผมชอบทำให้เวลานั่งเนี่ยสบายด้านข้างโลโก้ดีไซน์ M นะครับแล้วก็ความยาวของมันยาวมากเลยนะครับแต่ปาที่ฟีเจอร์นะครับใน 750e นะครับก็คือประตู Electronic Door เวลาเราแบบว่ากำลังเดินมารถเดินมา ต้องการเปิดไม่ต้องใช้มือก็ได้นะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนว่า BMW กับ Rolls-Royce ก็คือแบรนด์เดียวกันนะครับเขาก็เลยยืมมอเตอร์ที่ใส่ใน Rolls-Royce เอามาใส่คันนี้นะครับทำให้การขึ้นลงง่ายขึ้นแล้วก็หรูหรามากขึ้นกดปุ่มตรงนี้ปั๊บทีนึงถอยมานะครับประตูจะเปิดฟ้าออกมาแบบนี้ให้เลยนะครับแล้วก็ขึ้นได้แบบง่ายดายกดปุ่มอีกทีมันก็จะปิดนะครับถ้าเป็น driver ผมยืนอยู่ฝั่งนี้อะ ประตูเปิดแล้วนายขึ้นรถแล้วนะครับกดปุ่มฟ้า มันก็จะปิดให้เลยแบบนี้ นะครับคนขับด้านหน้าก็มีนะครับเหมือนกันเลย เปิดกดแล้วถอยมา มันก็จะเปิดให้เหมือนกันนะครับ ถ้าคนขับมีคนเปิดประตูให้อีกที ก็มีคนปิดให้อีกทีนะครับ มันก็จะปิดให้อีกทีนึงเลย บอกเลยว่าเป็นฟีเจอร์ที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับรถที่หรูแบบนี้บอกเลยว่าจำเป็นอยู่แล้วนะครับ และมาที่ด้านหลังครับซีรีส์7ทั้งตัวเครื่องยนต์สันดาปและเป็นแบบไฟฟ้าจะเป็นด้านท้ายดีไซน์คล้ายๆกันเลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรกันเลยนะครับที่เปลี่ยนหลักๆที่เห็นได้ง่ายๆนะครับก็คือจะสังเกตว่าถ้าเป็น i7 จะเขียน i7 ไว้ฝั่งนี้ แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์สันดาปซีรีส์7จะเขียนฝั่งนี้นะครับ ตัวในเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยฝั่งนี้จะเป็นแบบการขับขี่ตัวนี้เป็น xDrive ก็ขับเคลื่อน4ล้อนะครับฝั่งขวานี่จะเขียน 750e นะครับถ้าเป็นดีเซลก็จะ 740d นะครับแล้วแต่รุ่นไปนะครับแต่ถ้าเป็นไฟฟ้านะครับจะเขียน i7 ตรงนี้ แล้วฝั่งนู้นจะเขียนว่า xDrive 60 xDrive 70 ว่ากันไปนะครับแล้วแต่รุ่นนะครับด้านท้ายก็เป็นดีไซน์ปกตินะเป็นแบบ M Sport ทุกรุ่นนะในไทยไม่มีตัว Excellence นะครับก็จะเป็นดีไซน์แบบที่มันดูสปอร์ตกว่าปกติหน่อย ที่เก็บของด้านในนี้นะครับก็มีขนาดที่ปกติไม่ได้ด้อยจาก 740D เลยด้วยความที่ตัวใหม่นี้นะครับเป็นแชสซีที่แชร์ทั้งไฟฟ้าและเครื่องยนต์ทำให้มีที่เก็บแบตเตอรี่ที่มากขึ้นนะครับก็เลยไม่ค่อยกินที่เก็บของด้านหลังเท่าไหร่นะครับก็ยังมีขนาดพอๆกับ 740D อยู่นั่นเองครับ นี่ครับช่องชาร์จของ 750e เนี่ยครับยังเป็น AC อย่างเดียวอยู่นะยังไม่มี DC มาให้นะครับถึงแม้จะเป็นแบตเตอรี่ที่ขนาดใหญ่ขึ้นแล้วแบตเตอรี่ของ 750e นะครับขนาดอยู่ที่ 22.1 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับก็ถือว่าใหญ่แบบโอเคนะสำหรับรถไฟฟ้าแบบนี้ที่เป็นไฮบริดแบบนี้แล้วเป็นแบบซีรีส์7ใหญ่ด้วยนะครับวิ่งได้ไกลสุด NEDC เคลมไว้ประมาณ 85 กิโลเมตรนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้ว้าวอะไรมากแต่ว่าในตัวใหม่นี้ก็ถือว่าวิ่งได้ไกลกว่าตัวเก่าพอสมควรเลยตัวเก่า 20 30 40 โลก็หมดแล้วนะครับแล้วแต่การขับขี่ตัวนี้วิ่งได้ไกลขึ้นนะครับ85 โลถือว่าดีเลยนะครับการชาร์จ AC อย่างเดียวผมพูดไปนะก็ไม่ได้ชาร์จเร็วมากประมาณ 11 กิโลวัตต์นะ on board charger ก็ 8 ชั่วโมง แล้วแต่นะบางคนอาจจะเร็วกว่า แต่ว่าบ้านผมมันไม่ได้เร็วมากประมาณ 6 กิโลวัตต์ในหัวชาร์จนะครับก็อาจจะเร็วกว่านั้นนะแล้วแต่ตู้ชาร์จที่บ้านครับดูใต้ฝากระโปรงของเจ้าซีรีส์7กันนะครับตัวใหม่นี้นะครับถ้าเป็น i7 จะปิดทึบนะครับแต่ในคันนี้นะครับจะเห็นเครื่องยนต์เลยนะครับ 3.0 ลิตร 6 สูบเรียงนะครับก็คือเครื่องคล้ายๆกับตัวเก่าแหละนะครับรหัสเหมือน B58 นะครับแต่เป็นตัวรหัสที่ไม่ใช่ M นะครับแรงม้าสูงสุดเครื่องเดียวๆอยู่ที่ 313 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 500 นิวตันเมตรนะครับเมื่อทำงานควบคู่กับระบบมอเตอร์ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับขับเคลื่อนไปที่ 4 ล้อนะครับผ่านเกียร์ 8 speed torque converter นะครับทำแรงม้าได้สูงสุดอยู่ที่ 489 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 700 นิวตันเมตรเลยบอกเลยว่าแรงใช้ได้เลยนะครับแรงเลยแหละนะครับ0ถึง100 ใช้ในเวลาเพียงแค่ 4.8 วิเท่านั้นถือว่าเร็วเลยนะสำหรับรถที่ขนาดใหญ่แบบนี้หนักขนาดนี้นะครับแล้วก็มีระบบเลี้ยว 4 ล้อมาให้ด้วยนะครับเป็น Integral Active Steering นะครับเลี้ยวทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับในความเร็วต่ำจะเลี้ยวคนละด้านและในความเร็วสูงจะเลี้ยวด้านเดียวกัน เพื่อทำให้ stability ในความเร็วสูงเนี่ยดีขึ้นนะครับ Top Speed อยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ถือว่าดีแล้วนะครับในเจ้า 750e นี้นะครับถือว่าเครื่องเนี่ยแรงและน่าจะขับสนุกมากๆครับ ด้านหน้าของเจ้า 750e นะครับต้องบอกเลยว่ามันก็เหมือนเดิมแหละเหมือน i7 เลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยด้านในยังคงเป็นดีไซน์จอขนาดใหญ่คู่ด้านหน้าคนขับอยู่นะครับหนังเนี่ยเยอะไปหมดเลยขึ้นมาถึงขอบประตูนี่หนังหมดเลยนะครับและใน 750e นะครับหลังคาเนี่ยจะเป็นแบบผ้าอัลคันทาร่าเลยนะโอ้โหรู้สึกแบบหรูจริงๆนะครับขึ้นมาถึงขนาด เนี่ยที่วางแดดยังเป็นม่านบังแดดเนี่ยยังเป็นอัลคันทาร่าเลยนะครับรู้สึกดีมากนะครับบอกเลยว่าชอบจริงๆด้านหน้าคนขับนะครับจอคู่เหมือนที่ผมพูดไปนะครับมี Head Up Display มาให้นะครับพร้อมกับนี่ครับ พวงมาลัย ของ BM รุ่นใหม่ๆจนแบบนี้หมดแล้วนะครับขนาดเท่ากันหมดเลยแล้วก็ ก้านยังหนาอยู่เลย BM ไม่รู้ทำไมชอบก้านหนากันนักหนานะครับแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึก nimble อะไรขนาดนั้นนะครับด้านหลัง Paddle Shift นะครับเพราะยังไม่ใช่ตัว i7 นะยังมี Paddle Shift บวกลบมาให้นะครับพร้อมกับ Boost Mode Boost Mode เปิดยังไงนะครับดึงด้านซ้ายค้างทิ้งไว้มันจะขึ้นว่า Boost Mode หน้าคนขับนะครับตรงนี้นะครับตัวควบคุมปกติ Adaptive Cruise Control อะไรต่างๆนะครับและตรงกลางเนี่ยจะเห็นว่าตัวนี้เป็น Individual Leather Package นะครับก็จะเห็นการเดินได้รอบตรงกลางตัวปุ่ม ฮอนของ BMW ตรงนี้นะครับและนี่บ่งบอกว่าเป็นสีฟ้านะรุ่นไฟฟ้านะครับเป็น Electrify ด้านหน้า BMW iDrive ตัวล่าสุดแน่นอนไม่มีอะไรเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับปกตินะครับ ลงมาต่อตรงนี้จะเป็นตัวคริสตัลของเขานะครับเหมือนกับใน i7 เลยนะครับจะเปลี่ยนไฟตามโหมดตามอะไรต่างๆได้นะครับแล้วก็สามารถปรับแอร์ได้จากตัวควบคุมตรงนี้นะครับด้านล่างตรงนี้นะครับแท่น wireless charge นะครับโทรศัพท์วางป้าบ ชาร์จทันทีนะครับง่ายดายตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ที่เก็บแก้วนะครับตรงนี้ตัว iDrive Controller นะครับในซีรีส์ 7 ที่ขายในบ้านเราทุกรุ่นจะมีตัว Crystal Package เนี่ยมีมาให้อยู่แล้วนะครับจะเป็นตรงตัว iDrive Controller ตรงที่ปรับอุณหภูมิอะไรต่างๆนะครับที่ปรับเสียงนะครับตัวเกียร์ตัวปุ่ม Start Stop ก็เป็น Crystal หมดเลยนะครับรวมไปถึงที่ปรับเบาะเนี่ยก็เป็นตัว Crystal นะครับ เบาะก็เหมือนกันนะครับเหมือนที่ผมพูดไปนะ BMW Individual Leather นะครับนั่งสบายมากนะครับมีใน 750e เนี่ยมีให้เลือก 2 สีก็คือสีดำกับสีน้ำตาลตัวนี้นะครับถือว่าดูดีดูหรูดูแพงเลยนะครับดูแบบนั่งนิ่มสบายมากเลย ปรับได้หลายทิศทางมากเลยนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันกี่ทิศทางสัก 20 ทิศทางปรับได้ครึ่งบนครึ่งล่างเบาะครึ่งหน้าครึ่งหลังครึ่งหน้าชิ้นหน้านี่ก็มีแยกอีก และใน 750e ก็จะมีลายคาร์บอนตรงนี้นะครับทำให้มันดูสปอร์ตขึ้นนะครับแต่หนึ่งจุดนะที่เปลี่ยนเลยนะครับที่แตกต่างกันจาก 750e 740d แล้วก็ i7 นะครับก็คือลำโพงเนี่ยในตัว ICE ในบ้านเราจะไม่ได้ Diamond Surround Sound System นะครับจะเป็น Bowers and Wilkins ตัวปกติที่ลดลงมา มันไม่ได้ตัวแพงขนาดนั้น อันนี้จะเป็น 18 Speaker System นะครับมีลำโพง 18 ตัว ถามว่าเยอะไหมเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าใครที่ฟัง Diamond มาก่อนแล้วอยู่ดีเปลี่ยนมาขับ 7 เนี่ยมันจะธรรมดาไปเลยนะครับแต่โอ้ยคนปกติมาฟัง อันนี้คือหรูอยู่แล้วหรูมากแล้วนะครับกำลังสูงสุดของลำโพงตัวนี้คือ 700 วัตต์นะครับแต่ถ้าท่านเปลี่ยนไปซื้อ i7 ตัว 60 หรือ 70 ก็ตามเนี่ยจะได้เป็น Diamond Surround Sound System นะครับซึ่งมีลำโพง 20 กว่าตัวอาจจะ 30 ผมไม่แน่ใจเลขนะ แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยทำได้ 1,800 วัตต์เลยบอกเลยโอ้โห อันนั้นเนี่ยสุดจริงๆนะครับใครอยากไปดูนะครับสามารถไปดูได้ที่รีวิว i7 ของเรานะครับตัวนั้นเนี่ยจะมีเจ้า Diamond Surround Sound System อ่ะ นะครับสำหรับด้านในก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันต่อครับไป ครับทุกคนตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ในเจ้า 750e แล้วนะครับต้องบอกว่า คือความรู้สึกแรกเนี่ยต้องพูดถึงในมุมของคนที่จะซื้อซีรีส์7ก่อนนะเพราะว่าซีรีส์7เนี่ยบอกเลยว่าผมว่าคนส่วนใหญ่ซื้อไปต้องมีคนขับรถอยู่แล้ว นะครับในอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะมีคนขับรถตลอดเวลาหรือว่าเป็นครึ่งๆนะบางทีก็ให้คนขับหรือบางทีก็ขับเองนะครับผมมองในคนที่แบบว่ามีคนขับรถก่อนแล้วกันนะครับบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยนั่งค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะครับช่วงล่างนิ่มสบายนะครับและแน่นอนว่าในซีรีส์7เนี่ยเป็นถุงลมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าข้อดีเนี่ยนะครับใน 740D กับ 750e ที่เป็นรุ่นซีรีส์7ที่เป็นเครื่องยนต์เนี่ยนะครับจะเป็นยางที่ต้องบอกว่าหนากว่ารุ่นที่เป็นไฟฟ้าเนาะเพราะว่าออปชันที่เขาเลือกมาในตัวเครื่องสันดาปทั้งคู่เนี่ยเป็นล้อเดียวกันนะครับ20 นิ้วนะครับเป็นล้อแบบ Aero Blade ด้วยนะครับก็ถือว่าดีไซน์โอเคแต่ว่าผมว่าข้อดีที่ยางมันหนาขึ้นเนี่ยมันทำให้มันนิ่มกว่าเดิมอีกนะครับเพราะว่าในตัว i7 มันจะเป็น 21 นิ้วขึ้นไปนะครับมันก็จะผมว่าไม่ค่อยจะสบายเท่าพวก 750e หรือ 740d ที่มี เป็นยางที่หนากว่า แล้วก็การเทเนี่ยไม่ได้มีนะผมเทียบกับ 7 ตัวเก่า 7 ตัวเก่าผมว่าเป็นรถยนต์ที่เน้นการขับขี่มากกว่าตัวนี้นะครับตัวนี้เน้นการนั่งมากกว่าอย่างเช่นด้านหลังที่มี theater screen ขนาดใหญ่นะครับมี sun blind เยอะแยะไปหมดเลยนะครับที่บังแดดด้านบนด้านข้างด้านหลังนะแล้วก็ผมว่าที่บังแดดตัวใหม่เนี่ยนะครับมันมีความหนากว่าตัวเก่าเลยทำให้มันเย็นลงกว่าเดิมอีกนะครับทำให้ด้านในมันเย็นลงกว่าเดิมอีกหันมามองด้านคนขับบ้างเนี่ยผมนั่งด้านหน้าขับอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าถามว่าขับได้ไหมขับได้ครับซีรีส์7ตัวใหม่นี้ยังเป็นรถที่ต้องบอกว่ายังคงความเป็น driving pleasure machine ของเขาอยู่เป็นรถที่ยังขับได้นะครับแล้วก็นั่งได้ด้วยนะครับเนี่ยด้านหน้าก็ไม่ได้ด้อยจากด้านหลังเลยนะครับพวกจออะไรต่างๆมีให้ใหญ่เหมือน BMW ตัวปกตินะครับหนังอะไรต่างๆเนี่ยก็มีขึ้นมาถึงขอบประตูเยอะแยะหมดเลยนะครับแล้วก็พวงมาลัยก็ต้องบอกว่าเป็นหนังที่รู้สึกเกรดดีด้วยตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นหนังแบบที่ไม่ได้ว้าวอะไรมากเครื่องยนต์ของ 750e นะครับ 3.0 ลิตร 6 สูบเรียงนะครับ เครื่องคล้ายๆ B58 แหละแต่เป็นจูนลงมานะครับแรงม้าก็เหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ 750e แรงม้าเยอะนะครับ400 กว่าม้าสบายๆเลยครับขี่ง่ายได้นะครับแล้วก็ในตัวใหม่นี้นะครับมอเตอร์ไฟฟ้าใหญ่ขึ้นนะแล้วก็แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับทำให้การวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนเนี่ยทำได้ไกลขึ้นนะครับใน 750e ตอนผมชาร์จเต็มมาได้ประมาณ 88 กิโลเมตรนะที่มันขึ้นบนหน้าปัดนะครับก็แล้วแต่การขับขี่ของท่านว่านะครับเป็นยังไงครับประหยัดไหมนะครับแต่ว่า ดูภาพรวมของซีรีส์7เนี่ยบอกเลยว่ายังขับสนุกอยู่นะครับถ้าอยากขับสนุกแต่ว่ามันไม่สนุกเหมือนตัว 7 ตัวเก่านะ 7 ตัวเก่ามันจะแบบพวงมาลัยเล็กๆอ่ะขับแบบสนุกสนุกการยังหนาเหมือนเดิมนะแต่พวงมาลัยผมว่าตัวเก่ามันเล็กกว่าแล้วมันรู้สึกแบบรู้สึกมันคันเล็กกว่าหน่อยๆนะครับมันทำให้การขับขี่ผมว่า ตัวเก่าสนุกกว่านะแต่ว่าอย่างนี้ยังทำได้ครับยังไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่า 750e กับ i7 น้ำหนักค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับมันหนักกว่าตัวธรรมดาเยอะเลย 740D 2.2 ตันเองนะพอขึ้นมานี้ 2.5 2.6 ตันเลยนะครับหนักกว่าเยอะเลยนะก็แล้วแต่กันว่า ถ้าคุณอยากได้ BM ผมไม่รู้ว่าแล้วแต่คนเนี่ยอยากจะได้ความเป็นความนั่งสบายหรือว่าความขับขี่ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าอยากได้ทั้งคู่ในเวลาเดียวกันผมว่า 750e เนี่ยตอบโจทย์มากนะครับเพราะมันเป็นคันที่ครึ่งกลางจริงๆนะมันไม่ได้เอนไปทางแบบขับมันไม่ได้เอนไปทางแบบนั่งสบายอย่างเดียวนะครับเหมือน S Class ที่มันแบบโอ้โหนั่งสบายอย่างเดียวการขับก็ไม่ได้ว้าวมากนะครับแต่คันนี้มันยังครึ่งๆกลางๆอยู่นะแต่ว่าใครที่อยากได้ลีมูซีนนะครับที่ขับสนุก มากๆเลยแล้วก็นั่งได้ด้วยเนี่ยผมว่า 740D ตัวดีเซลน่าจะตอบโจทย์มากกว่านะด้วยความที่น้ำหนักรถเนี่ยมันเบากว่านะครับแล้วก็ถึงแม้จะเป็นดีเซลนะแต่ผมว่าแรงม้าไม่ได้ด้อยกว่าเลยนะครับ 3.0 ลิตร 6 สูบเรียงเหมือนกันนะครับตัวนั้นก็ต้องบอกว่าแรงเหมือนกันนะครับแต่จะขาดออปชั่นไปบ้างนะพวกประตูไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ก็ไม่มีนะครับมันก็อาจจะไม่ได้แบบหวือหวาเท่าคันนี้นะแต่ผมว่าแค่นั้นก็เหลือเฟือแล้วถ้าอยากได้ลิมูซีนนะขับสนุกนั่งสบายแล้วก็แบบว่าประหยัดน้ำมันด้วยผมว่า 740D น่าเล่นมากกว่าแต่อยากได้ออปชั่นเยอะคันนี้น่าจัดมากๆครับ เป็นกันบ้างครับทุกคนสำหรับเจ้า 750e คันนี้นะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆครับและเป็นรถยนต์ที่มีเทคโนโลยีมากจริงๆนะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะแข่งกันว่า S-Class กับ Series 7เนี่ยใครเทคโนโลยีมากกว่าแต่ผมบอกเลยว่าปัจจุบันนี้มาเนี่ยผมว่า Series 7แซงกันนะครับมาในตัวใหม่นี้เทคโนโลยีมากมายนะครับเครื่องยนต์ดีมีทั้งเลือกให้ i7 แล้วก็ตัว 7 ธรรมดานะครับและไม่ได้เปลี่ยนดีไซน์ด้วยเป็น Series 7 หน้าตาแบบนี้เหมือนกันทุกรุ่นนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับราคาเริ่มต้นของ Series 7 เครื่องยนต์สันดาปนะครับอยู่ที่ 6,719,000 บาทสำหรับ 740D นะครับและ 750e ตัวนี้นะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ 7,039,000 บาทนะครับบอกเลยว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคน่าสนใจพอสมควรนะครับเป็นประกอบในประเทศด้วยนะครับและใครที่ยังไม่พอใจกับ 750e มี M760e ตัวท็อปด้วยนะครับเครื่องยนต์เดียวกันนะครับแต่มีการปรับมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงขึ้นอีกตัวนั้นนะครับราคาอยู่ที่ 7.3 ล้านบาทเลยก็แพงขึ้นอีกนะครับแต่มีแรงม้าเพิ่มขึ้นอีกก็แล้วแต่ว่าอยากได้แบบไหนนะครับแต่ว่า 7 เนี่ยผมว่าเป็นตัวที่เน้นการขับขี่สุดๆเลยนะครับช่วงล่างสปอร์ตกว่านี้อีกนะครับขับได้แรงกว่านี้อีกแล้วก็มีดีไซน์สปอร์ตมากกว่านี้อีกนะครับบอกเลยว่าตัวนั้นก็น่าสนใจเหมือนกันครับ ใครนะครับที่สนใจ The New BMW Series 7 รุ่นนี้นะครับหรือว่า BMW รุ่นอื่นๆนะครับสามารถไปชมที่โชว์รูมของ BMW ทั่วประเทศเลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ